นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับยังก็ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนครับ ลาบปลาดุกเปิดก่อนนี่ครับเมื่อวานมีคนสงสัยอยู่เป็นหยังก็เปิดก่อนลูกน้องวะท่าน
ลาบปลาดุกแคน
โอ้ย
ไอ้สมมติว่ามียาพิษกับสื่อก้อนมัว
ตายก่อนหมูครับโอ้ยตุยก่อนหมู
เออ เป็นห่วงลูกน้องเป็นห่วงลูกน้อง
นี่นี่นี่ นี่
อือ
อืมอืม
อือ ปืด
อืม
แจกได้แจกอาวุธแจกอาวุธ
จานวุฒิเด้อครบทุกคนจาน
เอาคือ
เอาจานเอาเลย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 
เอาเขาแล้ว
ครับผม สอน
โอ้ ออกหอนทองมาแบบอ๋อก็จงให้เขาให้ดีเลย
โว้ โอ้ย
ขอใหญ่ครับ
เมื่อกี้ครับ ผ่านลัดไปหนึ่งขั้นตอนครับลาบปลาดุกลืมใส่ยังก่อน
ใบมะกรูด
ไม่บอก
ใบมะกรูดซอยครับโอ้ย
ถึงไหมข้าวเจ๊มา
ถึงแล้วจ้ะ
มีหน่อยคุยบ่ได้เด้อจำมาเด้อเนี่ย
นี่ครับ โอ้นี่นี่เบิ้งคำตาสวนเนี่ย
ทำตาเหลือก
มีน้ำไหนแซ่บน้ำไหน
แก้วัด
ยังแก้วะล่ะ
หอมเนาะ อืมครับ
มาเด้อมาเด้อ บอกคนเด้อมาเด้อมาเด้อ
แก้วัดครับผมมาเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับตอนเฮกาซีหน่อยครับเมื่อกี้ฝนตก
อืม
น้องติดภารกิจครับ ถึงเวลากินมุกเอิญมากินทุกคนแล้วครับไม่ต้องห่วง คนโยงไปไหนวะ
มันจับมือ
พลาดแล้วคนโยง เป็นยังไงต้มไก่อีสลิก ขยับไปอีกนิดนึงก็ได้ครับ
น้ำไปหาเลยครับพวกนี้มันสดฟังอยู่แล้วน้ำไปคน
เออยับไป ยับเอากันขยับเอากัน
เดี๋ยวผมสดฟังนี่เจ๊สดฟังนี่เออ
เนื้อเน้นๆ
โอ้
เอาเลิศ
มือกล้องผมมีคนปล่อยกันมึงเนี่ย ขอเสียงหน่อยมือกล้อง
สวัสดีครับ
บรรยากาศหลังฝนตกกินข้าวสดอันต้มไก่อ่อนๆสุดยอดโอ้อย่าว่าล่ะ
โอ้ บักพริกว่าเผ็ดดินี่ จะให้บอลกินน้ำพริกอ่ะ
เอาทั่วมือ
พรุ่งนี้เรากินอะไร
หมูกรอบ
ข้าวผัดเหรอ ไม่กินอะไร
ใคร อยากกินข้าวผัด
นี่
ปลาสาไปไหนเนี่ยอ๋อนั่นปลาสา
ครับต้มไก่
ปลาสามือฟักปลาดุก
ต้มไก่บ้านครับมันจะถือกินอ่ะ ยังก็ใบมะขามอ่อนป่ะ
อืม
ใบมะขามอ่อนแล้วก็ ไก่ธรรมชาติไก่บ้านเขาเนาะ แพงจังน้อยแต่ว่าก็แซ่บนะครับ บรรยากาศแบบนี้สิหาไม่ได้ครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายครับของน้องๆของมาเป็นทหารครับบางคนก็
มาเป็นทหาร
ไม่เคยกินบางคนก็ไม่เคยกินเป็นเรื่องปกติใช่ไหม บางคน บรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้น เราทำเองนี่แหละใช่ไหม ครับ ทุกคนก็เก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องปกติครับหมุนเวียนกันเข้ามาเนี่ยลอยพอพันแม่มาร่วมกันกับ
หลากพอพันแม่มาร่วมกัน
ผมกับพยายามทำ เมนูที่ตัวเองถนัดและชอบกิน พาน้องๆกินเมนูไหนบางเมนูอาจจะชอบบางเมนูอาจจะไม่ชอบเป็นเรื่องปกติครับ แต่ผมก็เน้นวิถีความเป็นบ้านๆความเป็นอีสาน ตามที่ผมเคยเฮ็ดกินเคยหยังเคยถือพ่อแม่เฮ็ดให้กินก็
หวานกินกับลาบปลาดุกเลย ตุ้ยเลย
สอนน้องๆครับอยู่ในแบบที่มันเรียบง่ายใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย
หวาน
แล้วก็
มันไม่ฉุน
สิ่งที่เขาจะไปต่อยอดก็คือ ไปอยู่กับครอบครัวเขากับพ่อกับแม่เท่านั้นแหละครับ
<laughs> ได้เลย อืม
นะคำส่งท้ายจะคำ
ตรงไทย
แต่คำส่งท้ายบอก
ที่ให้เป็นผู้ซอยนี่คือให้เรียนรู้ไปเลยแมันบ่
เรียนรู้ไปน้ำครับ เป็นการเรียนรู้ครับ นี่คำตาสวดคุณเจ้าผม
หวานหวาน
หอมหวาน
ด้วยครับ
ที่มึงเนี่ย